สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วทุกคนก็หาเสียงกัน วิธีการหาเสียงก็นำเสนอนโยบายที่ตรงใจประชาชน2ใช้เงินภาษีมาแจกประชาชน นะครับ3ซื้อตัวสสนะครับสสที่ไม่มีอุดมการณ์พร้อมขายตัวตอนนี้ก็ขายตัวย้ายพรรค กันเยอะแยะมากมาย4ก็เรื่องต่อไปก็คือทำลายคู่แข่ง ทำลายคู่แข่งฝ่ายตรงกันข้ามทำลายคู่แข่งพวกเดียวกันเอง นะหรือบางคนเรียกว่ากัดกันเองนะครับก็เห็นชัดเจนว่าฝ่ายเดียวกันก็กัดกันเองยิ่งกว่าหมาอีกนะครับ นะแฉกันไปแฉกันมาเพื่อเอาตัวรอดให้ได้สสในสมัยหน้าและที่สำคัญตอนนี้ตำรวจก็เร่งกวาดล้างทุนจีนยาเสพติดบ่อนการพนันสถานบริการเชื่อมโยงไปยัง อดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งเคยสนับสนุนรัฐบาลตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝ่าย ของฝ่ายค้านเพราะนั้นก็โดนบี้ปปช.แถลงข่าวเช็คบินอดีตนายกรัฐมนตรีจำนำข้าว นะครับก็มาชี้มูลกันใกล้ๆเลือกตั้งเพื่อทำลายชื่อเสียงแลนสไลด์ของพรรคการเมืองฝ่ายค้านพรรคหนึ่งที่ นะบอกว่าจะแลนสไลด์ก็จะดับฝัน มาตรการยุบพรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรค ฝ่ายค้านอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็จะมีมาตรการยุบพรรคสร้างความหวาดเสียวหวาดกลัว ให้กับผู้สมัครสสหรืออดีตสสว่าเฮ้ย บ้านใหญ่ทั้งหลายมาอยู่กับกูและจะปลอดภัยคดีความไม่มี นี่คือวิธีการอันแสนสกปรกของฝ่ายการเมืองที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้รับการชนะเลือกตั้งในสมัยหน้ากลับมามีอำนาจเหมือนเดิมครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ